ไม่รู้ ดูนะครับเขาทำอะไรกันอยู่ไม่รู้นะครับ นี่ครับด่านก็ไม่มีเดี๋ยวเตรียมดูนะครับ นู่นนะครับดูไกลๆไปก่อน ด่านก็ไม่มีนะครับ นี่เดี๋ยวนี้เขาทำอย่างนี้กันเลยนะ ดูนะครับ เขาตรวจค้นกันอย่างนี้เลย นี่นะครับ
อื้อหือรถเมล์
นี่เขาเอากันอย่างนี้เลย นี่นะครับ มัน มันได้ด้วยเหรอครับอย่างเงี้ย คือมาถึงปุ๊บเรียกตรวจค้นอย่างเงี้ย นี่ครับ
รถใหม่ที่เขาวะ
นี่ มาดิพี่ผมจะดู จอดดิ จอดดิพี่จอดได้ไม่จอดไม่ได้ ถอยหลัง ถอยหลังเลย ถอยหลังไปเลย สงสารเด็กมัน นี่ครับเรียกตรวจปัสสาวะอย่างนี้เลยนะครับ นู่น ตรวจยังไงไม่รู้มันไม่มีด่านถอยไปดิพี่